ฟันหายไป หนึ่งถึงสอง ซี่รักษาได้อย่างไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวหมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ค่ะ ก็มีคำถามนะคะมาจากทางบ้านนะคะว่าถ้าเกิดว่าฟันหายไป สองถึงสาม ซี่เนี่ยหรือว่า หนึ่งถึงสอง ซี่เนี่ยเราจะมีวิธีการใส่ฟันได้อย่างไรบ้าง ถ้าเกิดว่าไม่อยากใส่เป็นฟันปลอมถอดได้เลยนะคะ ซึ่งแนวทางการรักษาเนี่ยจะมีได้อยู่ สอง วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือการทำสะพานฟันนะคะ วิธีที่สองก็คือการฝังรากฟันเทียมนะคะ การทำสะพานฟันคืออะไร การทำสะพานฟันก็คือการที่เราใช้ฟันที่เหลืออยู่หัวท้ายต่อช่องว่างที่มีอยู่นะคะ เป็นหลักยึดในการใส่ฟันนะคะ ในกรณีที่สมมุติว่าฟันเราหายไปหนึ่งซี่นะคะ เป็นฟันตรงกลาง แล้วมีฟันหัวท้ายอยู่เนี่ย เราก็จะมีการกรอฟันหัวท้ายนะคะ เพื่อใส่เป็นครอบฟันสามซี่ติดกันนะคะ ทดแทนฟันตรงกลางที่หายไปนะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือรากฟันเทียมนะคะ รากฟันเทียมคืออะไร รากฟันเทียมก็คือการที่เราฝังตัวรากใหม่ที่ทำจากไทเทเนียมเนี่ยลงไปในกระดูกบริเวณที่ฟันหายไปนะคะ ข้อดีข้อเสียของมันเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ในกรณีที่เราทำเป็นสะพานฟันนะ ก็คือการกรอฟันหัวท้ายนะ ข้อดีก็คือว่าระยะเวลาที่เราใช้เนี่ยจะเร็วกว่านะคะ การทำสะพานฟันเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ มาทั้งหมดประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ต้องมากรอฟันหัวท้ายใส่ครอบสะพานฟันชั่วคราวเสร็จแล้วก็ใส่มาใส่ของจริงนะคะ แต่ข้อเสียของการทำสะพานฟันก็คือว่าเราจะใช้ฟันหัวท้ายเนี่ยเป็นตัวรับแรงแทนฟันตรงกลางนะคะ ฉะนั้นเนี่ยฟันหัวท้ายเนี่ยจะต้องมีความแข็งแรงนะคะ แล้วต้องอยู่ในสภาพที่ดีนะคะ แล้วก็การที่เรากรอเนื้อฟันดีๆหัวท้ายออกไปเนี่ยมันอาจจะทำให้หนึ่งคือมีอาการเสียวฟันได้ แล้วก็การใส่สะพานฟันที่ติดกันสามซี่เนี่ยมันจะทำให้เราทำความสะอาดยากนะคะ ส่งผลให้เกิดการผุใต้ครอบ การผุกร่อนหรือว่าการแตกหักของตัวฟันที่เป็นตัวรับแรงได้นะคะ อันนี้คือข้อเสียของสะพานฟันนะ ส่วนการทำรากฟันเทียมค่ะ ข้อดีก็คือว่าหนึ่งรากหนึ่งซี่นะคะ ทดแทนฟันที่สูญเสียไป ก็คือจะแยกกันตัวใครตัวมันซี่ไหนใดซี่หนึ่งมีปัญหาเราก็สามารถซ่อมแซมได้ ในตัวของมันเองนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาการรับแรงจากฟันธรรมชาติที่เรามีอยู่นะคะ การทำความสะอาดเนี่ยก็ทำความสะอาดได้เหมือนฟันทั่วไปเลย ก็คือการใช้ไหมขัดฟันผ่านไปในแต่ละซี่นะคะ แล้วก็ เวลามีเศษอาหารติดก็สามารถทำความสะอาดโดยการใช้ไหมขัดฟันได้เหมือนฟันธรรมชาติ ส่วนข้อจำกัดของการทำรากฟันเทียมก็คือว่าในกรณีที่สูญเสียฟันไปนานๆ กระดูกละลายเยอะๆ กระดูกหายไปเยอะๆนะคะ อาจจะต้องมีความจำเป็นในการปลูกกระดูกเพิ่มเติมนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าการทำสะพานฟันได้เล็กน้อยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็อยากจะให้คนไข้ที่มี ฟันหายไปไม่มีฟันหรือสูญเสียฟันนะคะ เข้ามาตรวจประเมินก่อนนะคะ ว่าเหมาะสมกับการรักษาแบบไหนนะคะ อาจจะเป็นสะพานฟันก็ได้ หรืออาจจะเป็นการใส่รากฟันเทียมก็ได้ค่ะ